ครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมกลับมาที่ Balance Cantilever Bridge BC หมายเลข1ครับสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่1นะครับวันนี้เนี่ยผมมาที่แม่น้ำลพบุรีซึ่งเอ่อล้นอย่างมากเลยนะครับผมเห็นคนตกปลาด้วยนะครับ เมื่อคืนเราเทคอนกรีตกันไปแล้วก็มีการ เก็บ finishing work จนถึงเช้าเลยนะครับ งานมันฝนตกนะฮะเราก็ทำงานแข่งกับฝนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของงาน Balance Cantilever Bridge BC1 ว่าเราไปที่ไหนกันแล้วนะครับซึ่งเราไปได้เยอะแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วนะครับ ครับตรงนี้อยากให้ดูส่วนของ back span ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาสู่งาน Balance Cantilever Bridge นะครับตรงนี้เป็นส่วนของ Pier Table ที่ 2 ที่เราได้ดำเนินการไปตรงนี้เรามาถึง segment หมายเลข 4 กันแล้วนะครับในจำนวน 7 ตัวนะครับ ตอนนี้ segment หมายเลข 4 นะครับเทคอนกรีตไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงตัว end span เรามีทั้งหมด 7 ตัวเพราะฉะนั้นแต่มันยังเหลือตรงช่องว่างนะประมาณ8เมตร50นะครับเพื่อทำตัว end span ด้วยการใช้ formwork ติดตั้งนะครับส่วน form trailer ตัวนี้เราจะยื่นเฉพาะตรงกลางเข้ามาติดกันนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ได้ 1นะครับ2 3และตัวที่4นะครับเรากำลังเทคอนกรีตไปแล้วเราเทคอนกรีตไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเดินไปเรื่อยๆซึ่งจะไปที่หัว pier table ตัวที่1ตัวแรกที่เราติดตั้งนะครับ ตรงนี้เราก็เทคอนกรีตมันเป็น balance นะครับต้องเทคอนกรีตพร้อมๆกันปกติแต่ผมไม่ได้เทพร้อมกันแต่ที่นี่เขาเทพร้อมกันนะครับก็เลยทำให้เสียเวลาอย่างเยอะเหมือนกันนะครับ เวลาเทคอนกรีตใช้เวลามา12บางทีก็16ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงกลางสะพานรอยต่อนะครับตรงนี้ก็เป็น ส่วนของงาน ฟุตพาทนะครับดูในส่วนของแม่น้ำลพบุรีก่อนนะครับโอ้โหมีพี่ๆตกปลานะครับแล้วก็น้ำเอ่อเต็มแม่น้ำลพบุรีเลยนะครับนั่นหมายความว่าเอาอีกแล้วนะครับน้ำปีนี้จะเยอะเหมือน ปีก่อนหรือไม่ฮะผมก็กลัวเรื่องสภาพน้ำเหมือนกันนะครับโอเคครับมาดูเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีในส่วน ที่เป็น pier table ที่2มาสุดแล้วใน segment ที่4นะครับหลังตรงนี้จะเป็น center นะครับตรงนี้ก็เกือบจะถึงแล้วนะครับใน pier table ที่1เนี่ยเรามาถึง segment ตัวรองสุดท้ายซึ่งตัวรองสุดท้ายนี้เรากำลังลงเหล็กเสริมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในว่าการลงเหล็กเสริมตอนนี้ถึงขนาดไหนแล้วนะครับแล้วก็ดูความยาวของเขานะครับว่ามันยาวมาเนี่ย เกือบถึง center แล้วนะครับอีกแค่ segment เดียวนะครับสุดท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็เหลือตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า closure unit อีก2เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปถึง ปลายด้านนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ยามเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้น ทางด้านโน้นนะ เรามี tower crane อยู่2ตัวนะครับ สำหรับงาน balance นะครับจึงทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทัน เวลาไม่ต้องรอเครนนะครับ ในงาน balance ของเราผมเดินมาถึงกลาง pier นะครับ ตอนนี้ ผมเดินมาถึง จะถึงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ถึงปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ย อีกนิดเดียวนะครับจะถึง end span แล้วอันนี้จะเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ ตรงนี้คือ สี่แยกโพเก้าต้นนะครับซึ่งมีการเปิดถนนต่างๆนะครับเรียบร้อย ตรงนี้เป็นตัว end span ซึ่ง ตามแบบเนี่ยจะจาก center ของเสามาถึงปลายเนี่ย8 เมตร 50นะครับซึ่งตรงนี้ก็เหลืออีก1 segment ก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้ามองจากมุมนี้จะยาวมากเลยนะครับตัว balance ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผมพามาดูอีกวิวนึงครับตรงนี้เป็นด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะพาเดินดูโอเวอร์วิวด้านข้าง นะครับ เรื่องของสะพาน ข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่1นะครับ BC1 ซึ่งก่อสร้าง มาพอสมควรแล้วอาจจะ6 เดือน8 เดือนนี่นะครับ ก็เกือบจะถึงจุด เป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับ อีกแค่หนึ่ง segment เท่านั้นตัวฝั่งนี้ก็เสร็จทางฝั่งโน้นเหลืออีก3 segment นะฮะ นี่นะครับแม่น้ำลพบุรีนะครับวิ่งมาจากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็มาถึงแม่น้ำลพบุรีที่มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีบริเวณที่เป็นทางถนนทางเลี่ยงเมืองสาย366นะครับก็จะมีรถไฟทางคู่วิ่งคู่ขนานในจุดกลางมาด้วยนะครับ นี่คือภาพรวมของงาน สะพานข้ามทางรถไฟในส่วนของ โครงการรถไฟทางคู่สายเหนือนะครับเส้นที่1เลยนะครับ สัญญาที่1บ้านกาดโพกระเทียมนะครับ ครับก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มีส่วน ได้สร้างความเจริญให้กับประเทศชาตินะครับโดยใช้ฝีมือใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีนะครับทำงาน แบบ สามารถที่จะทำงานแบบจริงๆให้มันจบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดระยะเวลาลดขั้นตอนต่างๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับ ประเทศชาติเจ้าของโครงการนะครับเพื่อประเทศของเรานะครับ การที่เรามีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและทำงานได้จริงจังเนี่ยมันทำให้งานเนี่ยเดินหน้าไปได้นะครับเราไม่ได้ทำงานไป วันๆนะครับเพื่อ เงินเดือนนะเราทำงานเพื่อให้มันจบจ็อบไปนะครับผมทำงานเป็นจ็อบผมชอบงานเป็นจ็อบมากๆเพราะว่ามันสามารถทำให้เราสร้างแรงบันดาลใจและสามารถฝ่าฟันไปให้มันสำเร็จนะครับเมื่อจบจ็อบเนี่ยเราก็อยากจะพักเหมือนกับทหารที่ไปรบมาแล้วก็เมื่อจบสงครามก็อยากจะพักกันแบบยาวๆไปเลย ไม่ได้อยากมีงานต่อเนื่องแบบโอ้โหผมมีงานประจำอย่างเงี้ยจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่สำหรับบางคนมันอาจจะน่าเบื่อนะครับ พวกเราไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงาน เฉพาะจุดนะครับตรงนั้นเป็นสิ่งที่ ยากงันที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับการทำงานแต่ละอย่างที่มันใช้พลังมากๆเนี่ยมันต้องใช้ เขาเรียกว่ากำลังใจและความตั้งใจนะครับมาถึงปุ๊บโอ้โหมีไฟอยากสร้างอยากทำโอ้โห ทำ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 จนเสร็จแล้วหมดไฟหมดพลังขอพักชาร์จแบตกันเลยนะครับโอเคนั่นคือการทำงานแบบจ็อบๆที่ผมเคยทำมาบ่อยๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับผมโอเคครับ มาดูกันเรื่องน้ำอีกสักนิดหนึ่งครับเพราะผมเป็นคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับน้ำด้วยเพราะว่าน้ำมันมีผลกระทบหลายอย่างในชีวิตของคนไทยและตัวผมเองที่จังหวัดสุโขทัยที่ผมไปอยู่ ก็มีการท่วมนะครับในหลายอำเภออำเภอศรีนครอะไรต่างๆนี่นะครับก็ทำให้ เรียกว่าลำบากมากเลยนั้นถ้าน้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยรับรองนะครับมันจะมาที่จังหวัด ลพบุรีและเข้าไปถึงที่จังหวัดอยุธยานะครับเพราะจะมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาเส้นเดียวกันคือสายเหนือทั้งหมดนะครับจะมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพราะนั้นไม่ต้องห่วงครับเพราะถ้าภาคเหนือฝนตกก็น้ำทุกอย่างจะไหลมาที่ ภาคกลางนะครับตอนนี้น้ำที่แม่น้ำลพบุรีขึ้นสูง มาก นะครับมากเลยนะครับผม นั่นแสดงให้เห็นว่าน้ำเหนือกำลังจะมาอีกแล้วนะครับ ครับนี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะที่ผม เคยมายืนดูเมื่อก่อนนี้เขาเทเขาขุดดินตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่ให้นำน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะ ถ่ายเทน้ำได้อย่างคล่องตัวเมื่อก่อนเขาจะทำถมตรงนี้เป็นพื้นยื่นออกไปก็ตักดินออกนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลได้สะดวกในทันในหน้าน้ำหลากนะครับเรามีคนตกปลาอยู่ฝั่งโน้นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับแม่น้ำลพบุรีนะครับ แม่น้ำเต็มปริบเลยนะครับผม มืดหน่อยนะครับ ที่ formwork งานสลิงที่พื้นด้านล่างนะครับ แล้วก็มี กำแพงนะครับ web wall ก็เสร็จแล้วครับตัวนี้เพราะมันตัวท้ายๆเนี่ยมันจะไม่เหลือตัว blister แล้วตัว blister มันจบไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะเข้าไปสู่ตัวสุดท้ายนะครับ ด้านบนนี่เป็น formwork นี่ครับ ภาพมุมนี้นะครับอยู่ที่ปลาย span นี้นะฮะ